บอกเขาให้นั่นแหละสวยไหลยาวๆเลยแม่งานนี้ได้ต่อมาโอ้โหวายหมดซะแล้วนะสาวดอกนี้เน้นๆเน้นๆไปเลย สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเจอมาเจอกันที่เกมใหม่ในค่าย PG กันจ้า บอกเลยนะคะว่าเกมนี้เล่นง่ายแต่ง่ายมากๆเลยเป็นเกมที่ number one นะตอนนี้นะจ๊ะโอเคงบของเราในวันนี้ที่พกมาคือหลักพันเนาะสาวแต่ว่าเราจะเริ่มต้นที่ bet ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปเลยจวดไปยาวไปได้ตังค์เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกนะคะแต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดก็คงต้องลด bet เนาะสาวอันนี้ถือว่าเป็นวิธีการเล่นง่ายๆ basic basic เลยใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะคะโอเคสวยนานเลยจ้ะได้ต่อไหมโอเค บอกเลยนะคะว่าเวลาที่เขาไหลยาวๆไปอ่ะคือมันสุดปังมากอ่ะมันจะควบคู่กันไปอย่าบอกนะว่าจะเข้า scatter โอ้โห เข้าจริงๆด้วยจากงานนี้ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าสิบรอบสิบดอกของเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะสาวเอาแบบปังๆมาเลยแม่อือหือสวย โอเคสวยจะสาววายดอกนี้จวดไปไหลยาวไปเอามาอีกเอามาอีกอืมเก้าร้อยสี่สิบห้าบาทได้ต่อไหมได้ต่อไหมยังได้ต่อไปเรื่อยๆได้ต่อไปยาวๆไหลไปอีกสาวไหลไปอีกโอ้โหดอกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเห็นไหมแค่แบบว่าไหลแค่ดอกเดียวไหลยาวไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันได้ตัวที่มันแบบเหมือนเหมือนกันแบบนี้นะคะเขาก็จะจับคู่กันไปเรื่อยๆเนาะแล้วยิ่งมันได้วายแบบนี้โอ้โหไหลยาวไม่จบไม่สิ้นแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งใช้ตัวหมุนฟรีไปแค่ตัวเดียวเนาะยังเหลือตั้งเก้ารอบเก้าดอกคิดดูเฮ้อโอ้โหพันเก้าพันเก้าได้ต่อไหมโอ้โหนึกว่าจะได้ต่ออีกอะดอกนี้เนาะๆไปเลยจ้ะแม่ สี่พันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะจ๊ะตัวหมุนฟรีของเราอีกเก้ารอบเก้าดอกก็ไปกันเลยแม่อือหือสวยเอามาอีกมาบเขาให้เน้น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 จวดไปอีกโอ้โห สองพันห้าร้อยวายดอกนี้วายไม่ได้ใช้เฉยโอ้โหเสียดายนะเนี่ย หืม ของหัวใจสีม่วงไม่ได้เลยหกร้อยสามสิบ โอเค อีกหกรอบหกดอกของเราก็จวดไปแม่เน้นๆจะงานนี้เออ อีกหน่อยนึงไหมมาบเขาให้พันหกไปจ้ะวายดอกนี้เน้นๆโอเคสวยจะสาวยาวๆกันไปเออสองพันสี่วายดอกนี้ได้ต่อไหมยังได้ต่อไปจ้ะแม่เอามาอีกเอามาอีกซ้อนไปเลย scatter scatter อีกแค่ตัวเดียวซ้อนได้เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สองพันสองร้อยกว่าบาทจ้ะแม่เอาแล้วจ้ะดอกนี้มีลุ้น โอ้โหเสียดายไม่ซ้อนนะจ๊ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะดอกนี้เนาะเน้นๆไปเลย หกพันสามร้อย ไปจ้าตัวหมุนฟรียังเหลืออีกหกรอบหกดอกนะสาว โอ้โห เหลือสามแล้วจ้า ไม่ได้เลย เออ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ โห ได้แค่รอบเดียว หกร้อยหกสิบ นี่ ไหลเรื่อยๆ ไหลยาวๆไปจ้าอีน้องนวลนาง เออ สวย ตัวคูณตั้ง ยี่สิบสาม ไปแล้วนะคะ อยากให้มันไหลแบบเรื่อยๆ ไหลยาวๆ บอกเลยงานนี้มีปังแน่นอนอะ นั่นแหละ นั่นแหละ เอามาอีกจ้ะแม่ เออ สวย วายตรงนี้ วาย ไม่ได้ใช้เฉย แล้วก็จวดป่ะ ยาวป่ะ รอบสุดท้ายแล้วสาวส่งท้ายแบบปังๆนิดนึง โอ้โห ได้มา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ไหลต่อไหม โอ้โห หมดเรียบร้อยแล้วจ้ะแม่ ตังนอนๆไปเลยนะคะ ที่เราได้มาจวดป่ะยาวบ่ายหมื่นแปดไปจ้ะแม่ แต่ว่าเราจะยังไม่จบเกมง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ เราจะยังไปกันต่อเนาะสาว มันยังไม่จุใจนะจ๊ะ เพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยจ้า ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีสูตรมีเทคนิคเด็ดๆเนี่ยใส่ไปจากไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้ว แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเทคนิควิธีการเล่นให้เราลองเล่นตาม คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองเล่นตามดูเนาะ ถ้าหากว่าได้ผลดีจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันจ้า โอเค สวยจ้าสาวไหลยาวอีกไหม อือหือ วายตรงนี้ โอ้โห อ่ะจวดไปยาวไป จวดไปอีกแม่ จวดไป จวดไป เอาแล้ว scatter ของเราเลยไปแล้ว โอ้ย เกือบแล้ว ไม่งั้นเข้า scatter ไปแล้วนะเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่มีงบน้อยทุนน้อยนะคะ พกมา สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะไรแบบนี้ อยากจะบอกว่าเล่นได้ง่ายๆสบายๆเลย เพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วบางเกมเนี่ยเขาก็จะมีการซื้อ feature free spin อยู่ด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆเป็นมือใหม่เล่น ไม่มีสูตรไม่มีเทคนิค ไม่มีเวลาในการเล่นก็คือ ซื้อไปได้เลยจ้ะแม่จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ตังค์ไวๆนั่นเองเนาะ เฮ้ยจะเข้าไหมเนี่ย มาบเรียบร้อยจ้ะ โอ้โห ไม่ต้องรอนาน เข้า scatter ไปแล้วจะสาว ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ารอบนี้ดอกนี้เราจะได้กำไรอีกเท่าไหร่เนาะสาว โอเค สองร้อยบาท ไหลต่อไหม เออ มันต้องแบบนี้ นั่นแหละจ้ะ ร้อยห้าสิบ แล้วก็วายวายเน้นๆ เอามาอีกแม่ จุดมายาวมา เออ สี่ร้อยบาท วายอีกดอกนึง อือหือเอามาอีกจะสาว เยียวยาวจุดจัดกันไป โอเค มาพอให้ นั่นแหละ แปดพันห้าร้อย ไปจ้ะ วายดอกนี้ วายดอกนี้ เออ อันนี้สวย อันนี้สวย ได้ไหมแม่ อือหือ สุดจัดสุดจริง บอกเลย พันแปด ไปจ้ะ วายอีกสอง วายอีกสอง ไหลไปยาวๆจ้ะแม่ งานนี้ปังแน่นอนบอกเลย โอ้โห ใครที่ไม่ได้เล่นเกมนี้บอกเลยว่าพลาดมากสาว เพราะว่าเป็นเกมที่แบบว่ากำลังมาแรงในช่วงนี้นะจ๊ะ หมื่นสองพันแน่นอนไปเลย อีกเก้ารอบเก้าดอกของเรา ก็จวดมา ก็ยาวมาเลยแม่ อือหือ เหลือหกรอบแล้วสาว โอเค อันนี้สวย มาพอให้พันเก้าไปจ้ะวายอีกพึบพับเต็มแถบไปเลยเออเอาสิเอาสิไหลไปอีกจะสาวเอาให้เต็มกราฟไปเลยงานนี้มาเรียบร้อยอีกหน่อยหนึ่งไหมชืบเขาให้ดอกนี้หลักหมื่นก็มา วายยังเหลืออีกพึบพับจะงานนี้เออเอาสิไหลมาแม่มาเขาให้สามพันเจ็ดนั่นไงวายของเราโผล่มาเรื่อยๆเลยจะงานนี้เออสวยได้ไหมได้ไหมมาบเขาให้สองพันเก้าไปจ้ะเหลือวายอีกสามตัวมาบเขาให้นั่นแหละสวยไหลยาวๆไปเลยแม่งานนี้ได้ต่อมาโอ้โหวายหมดซะแล้วนะสาวดอกนี้เน้นเน้นๆไปเลยนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตัวหมุนฟรียังเหลืออีกตั้งห้ารอบห้าดอกเลยเนาะ ก็มาดิขาบมาเลยมาเลย อือหือ โอเคเหลืออีกไม่กี่ดอกแล้วว่า รอบสุดท้ายแล้วสาว อย่าบอกนะว่าจะซ้อนเฮ้ยโอ้โห เลยป้ายไปแล้วนึง เลยป้ายไหมเลยไปอีกแล้วโอ้โหเสียดายเกือบได้ซ้อนอ่ะไม่เป็นไรนะคะดอกสุดท้ายของเรารวมๆก็คือได้ตังมา สามหมื่นสี่พัน ไปเลยจ้าตังตอนนี้ก็โผล่มาที่ ห้าหมื่นหกพัน ไปแล้วนะคะถือว่าโอเคเลิศเด้อว่าไม่ได้เลยถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นอย่าลืมนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยส่วนเราก็บ๊ายบายแล้วจ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากฉันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย